สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์ นะครับสำหรับวันนี้วิชางานใบตองเบื้องต้นนะครับครูมารุตสังอุไรหรือครูแม็กที่จะมาสอนเกี่ยวกับงานบายศรีปากชามเบื้องต้นครับ ครับหลังจากที่เราพันนิ้วบายศรีจนครบแล้วนะครับเราก็จะมาตัดริบบิ้นนะครับริบบิ้นวันนี้ที่ครูใช้นะครับเป็นริบบิ้นเบอร์9นะครับเป็นริบบิ้นขนาดเบอร์9นะครับเราจะตัดความยาวประมาณ5นิ้วนะครับเพื่อใช้ห่อหุ้มนะครับตัวนิ้วบายศรีให้มีความสวยสดงดงามยิ่งขึ้นนะครับครับจากนั้นเราก็จะมาตัดริบบิ้นนะครับความยาวประมาณ5นิ้วนะครับวันนี้ครูใช้2สีด้วยกันนะครับก็คือสีเหลืองกับสีชมพูนะครับเพื่อเพิ่มความสวยสดงดงามให้กับช่อบายศรีของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราจะห่อหุ้มด้วยริบบิ้นนะครับตัวนี้นะครับนิ้วแรกเราเรียกว่ายอดนะครับก็จะห่มริบบิ้นนะครับสีเหลืองนะครับ3ชิ้นแล้วก็สีชมพูอีก4ชิ้นเป็น7ชิ้นนะครับเดี๋ยวครูจะห่มให้ดูนะครับเรียกว่าห่มแบบยกอกนะครับก็คือนะครับ วางริบบิ้นไว้ด้านหลังนิ้วนะครับจากนั้นนะครับพับลงมาด้านข้างนะครับใช้นิ้วชี้ดันนะครับแล้วก็นิ้วโป้งกดลงไปแบบนี้ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเกิด เป็นริ้วขึ้นมาแบบนี้นะครับ ห่มไปเรื่อยๆนะครับสีเหลือง3ชิ้นนะครับระยะห่างจากแผ่นแรกประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ดันเข้ามาครับ สีเหลืองซ้อนไว้ด้านหลังนะครับจากนั้นใช้กดลงนะครับนิ้วชี้ดันนะครับนิ้วโป้งกดลง ครับนิ้วชี้ดันนิ้วโป้งกดลงครับจากนั้นพอได้3ชิ้นแล้วนะครับเราก็จะเย็บแม็กไว้ กันหลุดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยสีชมพูนะครับอีก4อันนะครับซ้อนด้านหลังเหมือนกัน ครับ พับลงนะครับนิ้วชี้ดันเข้ามานะครับนิ้วโป้งกดลงไป นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าริบบิ้นเนี่ยนะครับเขาจะแตกง่าย นะครับต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับดันให้เกิดริ้วนะครับก็จะเกิดความสวยงาม ถ้าเรากลัวหลุดก็นะครับเอาแม็กเย็บไว้ก่อน นะครับสีต่อไปซ้อนลง ด้านหลังเหมือนเดิม ครับเมื่อเราพันนิ้วนะครับห่อยกอกด้วยริบบิ้นนะครับเป็นปลายยอดแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวของนิ้วบายศรีบ้างนะครับก็จะใช้สีเหลือง1ชิ้นสีชมพู1ชิ้นนะครับก็ยกอกเหมือนกันนะครับระยะห่างจากด้านบนลงมาประมาณ1นิ้วนะครับ พับลงด้านข้างนะครับนิ้วชี้ดันนิ้วโป้งกดลงนะครับ แบบนี้นะครับ นิ้วชี้ดันลงไปนะครับนิ้วโป้งกดลง บางท่านอาจจะใช้กลีบพะพึงก็ได้นะครับหรือใบตองอ่อนนะครับหรือใบกระบือก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่วงที่เราหาไม่ได้ก็ใช้ริบบิ้นก็ได้ครับเดี๋ยวนะครับห่อแบบนี้ไปจนครบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบช่อกันนะครับ นะครับเราก็จะมาประกอบช่อบายศรีกันนะครับอันนี้เรียกว่าช่อ9นะครับด้านบนสุดจะเป็นปลายยอดแบบนี้นะครับผมก็จะมาต่อหางนะครับต่อหางนิดนึง ครับเจียนใบตองนิดนึงนะครับต่อหาง นะครับจากนั้นก็ ตัวต่อไปนะครับตัวแรกนะครับที่เราวางนะครับปลายสีเหลืองจะชนกับสีเหลืองนะครับตัวของนิ้วแรกนะครับ จากนั้นเราก็เย็บแม็กไว้นะครับกันหลุด นะครับทั้งหน้าด้านด้านหลังนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ใบตองนะครับห่อ เรียกว่าห่อแบบยกกบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเย็บแม็กไว้ เย็บทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับกันหลุด แบบนี้นะครับ ได้2นิ้วแล้วนะครับหรือ2ลูกแล้วนะครับก็ตัวต่อไปนะครับเราก็จะมาวางเรียงต่อ นะครับให้ปลายนะครับชนกับด้านโคนแบบนี้นะครับลองกดดูนะครับสีของริบบิ้นนะครับก็จะลดหลั่นลงมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็เย็บแม็กไว้ นะครับแล้วก็ใช้ ใบตองนะครับนุ่งระยะห่างประมาณนะครับครึ่งเซนนะครับพลิกกลับมา ถ้ากลัวหลุดนะครับให้เราเอาแม็กเย็บไว้ด้านหลังก่อนนะครับจากนั้น นะครับพับให้ติดด้านข้างนะครับ นิ้วชี้ดันเข้ามานะครับคั่นไว้นะครับแล้วก็เอานิ้วโป้งกดลงไป เห็นไหมครับจะเกิดริ้วแบบนี้นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับพับให้ติดด้านข้าง นะครับนิ้วชี้ดันเข้ามานะครับนิ้วโป้งกดลงไป นะครับจะเกิดริ้วด้านข้างนะครับจากนั้นก็เย็บแม็กไว้ ทั้งสองด้านนะครับเราก็จะไล่เรียงไปแบบนี้นะครับจนครบ9นิ้ว ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะเกิดริ้วแบบนี้นะครับตอนนี้ได้3นิ้วละนะครับก็เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับจนครบ9นิ้วนะครับเรียกว่า1ช่อนะครับเรียกว่าช่อ9นะครับเราจะใช้นะครับบายศรีปากชามนะครับ1ชามจะใช้ช่อ9 3ช่อแล้วก็ช่อ7 3ช่อนะครับเดี๋ยวมาเข้าช่อกันต่อเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นการประกอบนะครับช่อบายศรีเรียกว่าช่อ9นะครับสำหรับประกอบบายศรีปากชามนะครับ1พานแบบนี้นะครับจะใช้ช่อ9แบบนี้นะครับ3ช่อแล้วก็ช่อ7อีก3ช่อนะครับช่อ7ก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ก็จะลดนิ้วลงไปนะครับนิ้วตรงนี้ก็จะหายไปนะครับก็จะได้ช่อ9 1ช่อแล้วก็ช่อ7ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาพันกลวยยอดบายศรีกันนะครับก็จะใช้ใบตองหน้ากว้างนะครับหลายๆชั้นนะครับเรียงต่อกันแบบนี้นะครับจากนั้นวิธีการพันนะครับให้สังเกตนะครับจะงอยหรือหางของใบตองตรงนี้นะครับผมก็จะพันจากด้านนี้ไป นะครับพันให้เป็นกลวยแหลมไปนะครับค่อยพันนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ หมุนครับ เสร็จแล้วนะครับสุดท้ายนะครับให้เราเก็บชายของมัน เก็บแบบ นี้นะครับจากนั้นก็นะครับขยับลงด้านใน ให้เป็นกรวยทรงแบบนี้ นี้นะครับ แล้วเราก็ใช้นะครับ หัวแม่ก้านก่อน นะครับก็จะได้กรวยสำหรับการประกอบบายศรี เรียบร้อยครับ ครับเมื่อเราประกอบช่อจนครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ นำมาประกอบนะครับเป็นบายศรีปากชามกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะลงด้วยช่อเก้า นะครับวางไปก่อนนะครับบนภาพ นะครับจากนั้นนะครับให้เราใช้ ตะปูเข็มนะครับอัดไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้แบ่งระยะก่อนนะครับแล้วค่อย ใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับจิ้มลงไป แบ่งระยะห่างนะครับ สับหว่างนะครับให้เท่ากัน จากนั้นนะครับเราจะใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับเสียบลงไปที่ช่อ ครับเมื่อเราลงช่อ9นะครับทั้ง3ช่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้ช่อ7นะครับสับหว่าง ครับเมื่อเราประกอบช่อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนะครับเสียบ ระหว่างช่องกลางด้วย ดอกดาวเรืองนะครับที่แซมด้วยดอกบานไม่รู้โรยนะครับเพื่อตัดสีให้มีความสวยสดงดงามนะครับ สำหรับการประกอบบายศรีปากชามก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับสมัยก่อนก็จะใช้ไข่ต้มนะครับเป็นยอดนะครับแต่สมัยนี้ก็ประยุกต์ใช้ดอกบัวนะครับก็จะเสียบไปที่ยอดของบายศรีนะครับเพื่อเพิ่มความสวยสดงดงาม แบบนี้ครับก็เรียกว่าบายศรีปากชามนะครับแต่เราจะนำไปไหว้นะครับหรือนำไปใช้งานนะครับก็จะต้องทำอีกหนึ่งอันนะครับหรือที่เราเรียกว่าการทำบายศรีปากชาม ใช้ไหว้เป็นคู่นะครับสำหรับบายศรีปากชามก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ